สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 33 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 33 วันนี้ก็คือ อยากฝากความในใจถึงไบรท์วินก่อนจะผ่านปี 2020 นี้ไปค่ะ ค่ะ คือตอนนี้ในทวิตมีแฟนๆกำลังเล่นแฮชแท็กนี้กันอยู่นะคะ ก็คือแฮชแท็ก GoodtimeXBrightWin 2020 ค่ะ แต่ละคนก็ต่างบอกความรู้สึกของตัวเองผ่านตัวหนังสือมากมายว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง เพื่อส่งถึงไบรท์วิน ให้น้องทั้งสองได้รับรู้ค่ะ วันนี้พี่ชมเองก็เลยอยากจะมาบอกความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อน้องทั้งสองผ่านคลิปวิดีโอนี้บ้างนะคะ คือถ้าใครติดตามพี่ชมมาตั้งแต่แรกๆจะทราบดีว่าพี่ชมเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีมาก แล้วก็เป็นติ่งศิลปินเกาหลีมาเป็น10กว่าปีแล้วค่ะ อย่างที่รู้กันว่าวงที่ติ่งล่าสุดก็คือ GOT7 และไม่เคยติ่งดาราไทยมาก่อน ละครไทยก็ดูบ้างนะคะ แต่ไม่ทุกเรื่อง และยังไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้พี่ชมวนดูซ้ำๆหลายๆรอบเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยค่ะ จริงๆไม่ใช่ละครไทยไม่สนุกนะคะ แต่แค่ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ แล้วดาราไทยก็มีชื่นชอบบ้างนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นติดตามเป็นจริงเป็นจังอะไร แค่ดูผ่านๆ จบแล้วก็แล้วกัน จนพี่ชมได้มาเจอซีรีส์เพราะเราคู่กันนี่แหละค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าในชีวิตยังไม่เคยดูซีรีส์วายมาก่อนเลย แล้วตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจจะเข้าไปดูหรอกค่ะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะว่า เพราะวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด-19 ระบาดเมื่อช่วงต้นปี เลยทำให้พี่ชมต้องหยุดกิจการค้าขายลงชั่วคราว ต้องอยู่บ้านเฉยๆเป็นเวลา 2 เดือน แล้วช่วงนั้นเกาหลีก็ไวรัสโควิด-19 ระบาดหนักมาก หนักกว่าบ้านเราอีกค่ะ จึงทำให้งานของน้องแบมแบมและก็เซเว่นต้องชะงักไปด้วย ช่วงนั้นเลยค่อนข้างเงียบเหงา และเครียดมากๆ ซีรีส์เกาหลีที่พระเอกที่เราชื่นชอบแสดงก็ยังไม่มีให้ดูในช่วงนั้น จนพี่ชมได้มาเจอซีรีส์เพราะเราคู่กัน ก็เลยคิดแค่ว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรดู ลองคลิกเข้าไปดูหน่อยละกัน แต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบค่อยหาซีรีส์เกาหลีเรื่องอื่นๆดู แต่พอคลิกเข้าไปดู ไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันแน่นะคะ ไม่รู้ว่าเพราะเนื้อเรื่องหรือเพราะนักแสดงทำให้พี่ชมหยุดดูไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ดูแบบยันเช้าทุกวัน ดูจบแล้วก็ยังอยากดูอีก ทำให้วนดูอยู่แบบนั้นจนนับครั้งไม่ถ้วน และทำให้หลงรักสารวัตรกับทายจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยล่ะค่ะ และทำให้อยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของนักแสดงที่รับบทนี้มากขึ้น ก็เลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลต่างๆของน้องทั้งสองว่าเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง แต่อย่างที่เคยบอกว่ารู้จักน้องไบรท์มานานแล้ว เคยดูผลงานของน้องเขามาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ตามหรือว่าศึกษาน้องเขาแบบจริงจังเลย จนมาดูซีรีส์เรื่องนี้แหละค่ะ เลยรู้สึกว่าเราจะรู้จักน้องเขาแบบผิวเผินไม่ได้แล้วนะ เลยค้นหาข้อมูลของน้องเขา และตามดูผลงานของน้องเขาย้อนหลังทุกเรื่อง จนทำให้พี่ชมได้รู้จักน้องทั้งคู่มากขึ้น และทำให้พี่ชมหลงรักน้องทั้งคู่ไปแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา พี่ชมก็บอกกับตัวเองว่า พี่ชมจะคอย support น้องทั้งคู่ทุกทางเท่าที่พี่ชมจะทำได้ เอาจริงๆในซีรีส์ว่ารักวัดทายแล้วนะคะ แต่ในชีวิตจริงยิ่งหลงรักไบรท์วินหนักกว่าอีกค่ะ เพราะน้องเขามีตัวตนจริงๆ และเป็นคนที่นิสัยแบบที่เราคิดไว้จริงๆค่ะ น้องทั้งคู่มีความน่ารักในตัวเอง เป็นกันเองกับแฟนคลับสุดๆ และมีความคิดมีทัศนคติที่บวกมากๆ ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ติดตามเรื่องราวและได้ติดตามผลงานของน้องเขาทั้งคู่ เอาจริงๆนะ พี่ชมรักเขาทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงน้องเขาเลยสักครั้งนะคะ พี่ชมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเหมือนกับพี่ชม ที่รักน้องทั้งคู่โดยที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลย ก็ไม่รู้นะคะ คู่วายคู่อื่นก็มีเยอะนะคะ แต่ไม่รู้ทำไม ความรู้สึกเรามันบอกเราว่าคู่นี้คือคนของเราอะ ทุกคนเป็นเหมือนพี่ชมไหมคะ จริงๆที่รักน้องทั้งคู่ เพราะน้องเป็นน้องนะคะ ไม่ใช่เพราะโมเมนต์ต่างๆที่น้องแสดงออกเพื่อเอาใจแฟนคลับ เพราะคู่นี้เป็นคู่ที่มีโมเมนต์แบบน้อยมาก จริงๆก็เคยเห็นโมเมนต์ของคู่อื่นผ่านตามมาบ้างนะคะ คู่อื่นเขาแบบ skinship กันแบบหนักมาก แบบถึงเนื้อถึงตัวกันตลอด หวานกันมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคู่ไบรท์วินเป็นแบบนั้น มีหวังพวกเราได้ตายกันยกด้อมของจริงแน่ๆค่ะทุกคน นี่ขนาดนานๆเขาจะมีโมเมนต์มาให้เราได้เห็นกันสักทีนะคะ เรายังหวีดกันแบบเป็นบ้าเป็นหลังกันเลยทีเดียว สิ่งที่พี่ชมจะบอกก็คือ เรารักเขาเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกต่อกันมันดูจริงค่ะ มันดูแบบคิดอะไรกันจริงๆ เพราะคู่จริงเขาจะไม่ค่อยแสดงออกต่อหน้ากล้องเท่าไหร่ มันดูแบบรักกันโดยไม่ต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ แค่ทำทุกอย่างออกมาอย่างจริงใจ แค่นี้ทุกคนก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่าเขารู้สึกยังไงต่อกัน ชอบในความใส่ใจ ชอบในความแสดงออกแบบน้อยแต่เยอะ เยอะในที่นี้หมายถึงมันเยอะด้านความรู้สึกของคนที่รับความรู้สึกนั้นมานะคะ รับรู้ว่าอีกฝ่ายรักเรามากแค่ไหน แค่นี้มันก็ทำให้คนที่คอยเฝ้ามองอย่างเรามีความสุข และอิ่มเอมใจไปกับพวกเขาด้วยแล้วล่ะค่ะ และสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกน้องทั้งสองก่อนที่จะผ่านปี 2020 นี้ไปก็คือ อยากจะขอบคุณน้องทั้งสองมากๆที่มาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่มอบความสุข มอบรอยยิ้ม มอบเสียงหัวเราะให้กับเราตลอดปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่ทำให้พี่ชมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าช่วงปีนี้ชีวิตพี่ชมคือแย่มาก จากที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ว่าแย่อยู่แล้ว แต่พอมาเจอโควิดเข้าไปทำให้งานต้องหยุดชะงักลง รายได้ที่เคยมีก็หายไป เชื่อไหมทุกคน พี่ชมมีเงินติดบัญชีไม่ถึง 100 บาทด้วยซ้ำนะคะ คือตอนนั้นเครียดมากๆ บางครั้งก็ร้องไห้คนเดียวบ่อยๆ แต่เพราะมีน้องทั้งสองเข้ามาในช่วงนั้นพอดี เลยทำให้พี่ชมลืมเรื่องเครียดๆไปได้บ้าง พอตัวเองนึกถึงเรื่องเครียดทีไร พี่ชมก็จะเข้าไปดูซีรีส์ของน้องทั้งสอง หรือไม่ก็ดูรายการต่างๆของน้องทั้งสอง ส่อง IG บ้าง ส่องทวิตบ้าง เลยทำให้เรามีรอยยิ้มและมีกำลังใจที่จะสู้กับปัญหาต่างๆไปได้ จนมันทำให้พี่ชมรู้สึกว่าน้องทั้งคู่อยู่กับพี่ชมในทุกๆวัน และทำให้พี่ชมรู้สึกใกล้ชิดกับน้องทั้งสองมากขึ้น ถึงแม้จะยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยก็ตาม เหมือนเขาอยู่ในทุกช่วงเวลาที่เราลำบาก มันเลยทำให้เรารู้สึกไม่เหงาและไม่โดดเดี่ยว คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆจริงๆค่ะทุกคน คือนอกจากจะขอบคุณน้องทั้งสองแล้ว พี่ชมอยากจะขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มารู้จักและได้มารักน้องทั้งคู่ ขอบคุณจริงๆค่ะ และพี่ชมอยากจะบอกว่า ไบรท์ครับ วินครับ ขอบคุณอีกครั้งนะลูก ขอบคุณที่หนูเข้ามาในชีวิตแม่ ขอบคุณที่มาเป็นความสุขในวันที่แม่มีความทุกข์ งั้นไหนๆก็จะผ่านปีเก่านี้ไปแล้ว และกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ แม่ขออวยพรให้หนูทั้งสองคนมีแต่ความสุขสมหวังตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้หนูทั้งคู่มีงานเยอะๆ มีคนรักและเอ็นดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไป มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีเลยนะครับ คนดีของแม่ แม่ก็จะคอย support หนูทั้งคู่ไปเรื่อยๆนะครับ จะคอยเป็นกำลังใจให้หนูเสมอ เมื่อไหร่ที่เหนื่อยและท้อก็หันมานะ แม่จะยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมเสมอ ขอให้หนูทั้งคู่จูงมือกัน จับมือกันไว้ให้มั่น ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องราวแย่ๆอะไรก็ตาม แค่พวกหนูจับมือกันไว้ ไม่ปล่อยมือกัน มันก็จะทำให้หนูทั้งคู่ก้าวผ่านเรื่องราวแย่ๆนั้นไปได้ จำไว้นะครับ ทางข้างหน้าไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร ขอให้พวกหนูรู้ไว้ ว่าพวกหนูไม่ได้เดินไปบนทางนั้นเพียงลำพัง แต่พวกเราจะเดินไปกับพวกหนูด้วยจนสุดทางเลยนะครับ พวกเรารักพวกหนูมากๆเลยนะ เจ้าหมาป่าและเจ้ากระต่ายน้อยของแม่ สำหรับใครที่ต้องการบอกความรู้สึกกับน้องทั้งสอง ก็สามารถเม้นบอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เผื่อน้องทั้งคู่ผ่านมาเจอ น้องจะได้รู้ว่าพวกเรารักพวกเขามากแค่ไหน และจะได้รู้ว่าพวกเรารู้สึกยังไงกันบ้าง ตั้งแต่มีพวกเขาเข้ามาในชีวิต เอาล่ะค่ะ ในเมื่อพี่ชมอวยพรให้น้องทั้งคู่แล้ว งั้นพี่ชมขออวยพรให้ทุกคนบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ตลอดปี 2021 ที่จะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดทั้งปี สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย Happy New Year ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ